สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ อย่าลืมไปให้กำลังใจเป็ดน้อยด้วยนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องมนรักวัวชนนะคะ เข้าโรงเป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เมเจอร์ทุกสาขาเลยนะคะ อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าสนุกฮากรามค้างแน่นอนและที่สำคัญนะคะ เหล่าบรรดาศิลปินนักร้องดารานักแสดงคับคั่งมากมายมากหน้าหลายตานำทีมโดยป๋าเอกชัยศรีวิชัย พี่หม่ำจกมกนะคะไพศาลขนหนูตั๊กแตนชลดา น้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น น้องตรีนะคะ น้องตรีอะไรนะ
น้องตรีเพชรมณีเอ้ยแสงมณี
อ่ะ อ่าน้องตรีแสงมณีนะคะ น้องออฟดอกฟ้าเอ่อพี่บ๊อบบอเบิลสามร้อยอู้เยอะ
บอเบิล เอ็มเอ็มซีทู
อ๋อ เอ็ม ซี True นะคะ เยอะมากนะคะ ต้องบอกเลยว่าสนุกแน่นอนทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเราที่สำคัญ อย่าลืมถ่ายรูปหน้าโปสเตอร์ที่โรงหนังแล้วก็แฮชแท็กมาหาพวกเราด้วย เขียนว่าแฮชแท็กมนรักมัวชน เขียนว่าแฮชแท็กมาดูตั๊กแตนชลดาค่ะ อะไรแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวตั๊กแตนจะเข้าไปอ่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์นะ